ได้หอยหอมมาอีกแล้วจ้า พี่น้องป้องปายจ้า เบิ่งพู้นค่ะ เบิ่งเพิ่นไต่ อันนี้เฮ็ดภาพเร็วนะคะ เพิ่นก็สิดุกดิกดุกดิกจ้ะ อันนี้เป็นภาพปกตินะคะ สิไต่ยัวเยียยัวเยียของเพิ่นละจ้ะ ได้มาจากตลาดคลองถมบ้านนาหว้า วันอังคารจ้ะ แต่บ่ได้มีทุกเทื่อดอกจ้ะ นานๆ ทีจั่งสิเห็นเพิ่นเอามาขายจ้ะ แต่แต่ละเทื่อก็คนละเจ้า ไผหามาได้ก็เพิ่นก็เอามาขายแบบนี้นะจ้ะ รอบนี้ได้หลาย คือกล่องละ 50 บาทนี่ แป้งซื้อมาสองกล่องนะคะ ก็นับเบิ่งนะคะ ได้ 330 หน่วยจ้ะ หน่วยน้อยแน่ หน่วยใหญ่แน่ ผสมปนเปกันไปค่ะ ก็เฮาก็เอามาแช่จ้ะ เอามาขังไว้ก่อนจ้ะ คืนนึง ขังไว้คืนนึง แล้วก็เช้ามาเฮาก็เอามาแช่น้ำ ให้เพิ่นไต่ ให้เพิ่นอ้าปาก ขี้ดินหรือว่าแม่นหยังที่อยู่ในโตเพิ่นก็สิได้หลุดลอยออกมาเนาะจ้ะ แช่ไว้ก็โยเกือบครึ่งมื้อพู้นแล้วค่ะทุกคน เฮาสิยังบ่กินตอนนั้นเดี๋ยวนั้นเลยนะคะ ทุกคนที่ซื้อมานะจ๊ะ ไผที่ยังบ่เคยกินอยากลองกิน ย้านบ่ฮู้จักวิธีนะคะ เอามาขังไว้ในภาชนะหยังก็ได้จ้ะ จักคืนนึงนะคะ อย่างน้อยๆ ต้องคืนนึงนะคะ แล้วก็ถ้าเฮาสิกินมื้อนี้นะคะ ตื่นเช้ามาถ้าเฮาสิกิน เฮาต้องเอามาแช่น้ำก่อนจ้ะ เพื่อความสะอาด มันจั่งบ่หัด มันจั่งบ่มีดิน จั่งบ่มีขี้ค่ะทุกคน แล้วค่อยเอามาต้มมาลวก แล้วก็จิ้ม แล้วก็ประกอบอาหารต่อไปค่ะ